Vannda ปล่อยคลิปใหม่รำลึกผู้เสียชีวิตชายแดน ทำเอาชาวกัมพูชาน้ำตาซึม ยอดวิวทะลุล้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในคลิปนี้อาจจะพาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไรกับเพลงใหม่ของ Vannda กันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่ได้ฟังเพลงใหม่ของ Vannda แล้ว รู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
រាយពីលោហិតយុទ្ធមិត្តពលីដេកដួលលើធរណី to the west
ចង់បើកក្បាលជាភាសាអង់គ្លេស។
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชา หลายฝ่ายโดยเฉพาะฝั่งไทยต่างก็ออกมาเรียกร้องให้ยุติสงครามในครั้งนี้ แต่ก็มีบางฝ่ายได้ออกมากล่าวหาโจมตีและปลุกปั่นกระแสคนในชาติไม่หยุด รวมถึงเหล่าศิลปินคนดังมากมาย ต่างก็ออกมา take action กับเรื่องราวนี้ด้วย ในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปดู feedback จากชาวกัมพูชา หลัง Vannda แรปเปอร์ตัวท็อปของประเทศกัมพูชาได้ปล่อยเพลงใหม่ เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากชายแดน และจุดชนวนความรู้สึกทั้งน้ำตาและความไม่พอใจในโลกออนไลน์ เมื่อในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา Vannda ได้โพสต์ภาพทหารกัมพูชาสองนายยืนมองธงชาติท่ามกลางแสงเย็น พร้อมข้อความระบุว่าเราจะจดจำวันนี้ไปตลอดชีวิต เราจะไม่ลืม หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยเพลงใหม่ที่มีเนื้อหาไว้อาลัยผู้เสียชีวิตชายแดน โดยเฉพาะวรรคหนึ่งที่โดนใจชาวกัมพูชามากก็คือ เสียงสะอื้นของลูกเมีย ดังยิ่งกว่าปืนใหญ่ สื่อได้ทั้งความเศร้า ความโกรธ และบาดแผลที่ยังไม่จางในสังคม เพลงนี้ไม่ได้ทำให้แค่แฟนๆซาบซึ้ง แต่นำไปสู่คลื่นคอมเมนต์ขนาดใหญ่ที่สะท้อนความรู้สึกหลากหลาย จนถึงการไว้อาลัยและสดุดีวีรบุรุษผู้กล้ากันเลยทีเดียว ซึ่งชาวกัมพูชาเขาจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
Mama cry under the brothers gone. His photo on my chain. Heart full of rage, now it's still in the sky. Smell of death in the air. We born in
มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันนะคะ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฉันคิดถึงพี่มาก คิดถึงจนกินข้าวไม่ลง ขอไว้อาลัยให้กับชีวิต คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ขอขอบคุณวีรบุรุษชาวกัมพูชาของพวกเราที่เสียสละชีวิต คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบห้า ฉันกำลังร้องไห้ไม่หยุด คิดถึงทหารกัมพูชาของเราคอมเมนต์นี้น่าจะคอมเมนต์เวลากับเดือนผิดนะคะ คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ความสงบสุขและความเจริญ พวกเราเกิดมาในสันติภาพ แต่ตอนนี้เรากลับติดอยู่ในสงคราม คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ขออวยพรให้กับวีรบุรุษชาวกัมพูชาทุกคนที่เสียสละชีวิตเพื่อชาติ ให้พวกเขาได้รับความสงบสุขในโลกหน้า และขอให้มีสันติภาพเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินกัมพูชา คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ฟังแล้วหัวใจของฉันเจ็บปวดมาก นี่สำหรับพี่น้องชาวเขมรของเรา คอมเมนต์ถัดไปค่ะ พระเจ้าทุกคนควรรู้ว่าชาวเขมรไม่เคยลืมความเจ็บปวดของชาติ เรารู้สึกเศร้าและเสียใจต่อกษัตริย์ผู้ทรงสละชีวิต คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ขอทรงโปรดรับฟังเถิด พระองค์ ขอบคุณมากที่มอบเพลงนี้ให้ ฉันรักประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยฟังเพลงไหนที่ทำให้ฉันน้ำตาไหลได้ขนาดนี้เลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขในฤดูกาลใหม่ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันเกลียดรัฐบาลกัมพูชามากที่สุด พวกเขาไม่สนใจประชาชนเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฟังแล้วรู้สึกเศร้ามากเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขออภัยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชา ขอให้มีสันติภาพ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เพลงนี้สอนให้รู้ถึงความรักของชาวเขมร และสอนถึงความเมตตาด้วยใจที่บริสุทธิ์ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ รู้สึกเจ็บปวดเมื่อฟังเพลงนี้ เพลงนี้ไม่ใช่แค่เพลงธรรมดา แต่ทำให้เราตระหนักถึงการขอบคุณวีรบุรุษของเรา และไม่ลืมความเจ็บปวดนี้ในฐานะประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เพลงนี้บาดลึกถึงหัวใจ
Heart full of rage, now I still feeling warfare. Frame thirty frame, ឈាម on the street.
คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ขอบคุณ Vannda ที่สร้างสรรค์บทเพลงที่บรรยายถึงความเจ็บปวดและการเสียสละของทหาร คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอบคุณที่สร้างเพลงนี้ เพลงนี้สื่อถึงจิตวิญญาณของทหารที่เสียสละเพื่อประเทศ เราจะไม่มีวันลืมวีรกรรมของพวกเขา ขอให้พระเจ้าคุ้มครองวิญญาณของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ น้ำตาล้านหยดหลั่งลงในขณะที่ฟังเพลงนี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ร้องไห้เลย เพลงนี้เศร้าสุดๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ปกติไม่เคยร้องไห้ตอนฟังเพลงเลย แต่คุณทำให้ฉันร้องไห้ ขอบคุณ Vannda สำหรับเพลงที่เตือนให้ระลึกถึงการเสียสละของทหาร คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เจ็บปวดมากสำหรับประเทศของฉัน คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เราคนกัมพูชาต้องรักกันไว้อย่าตีกันเอง เราเสียคนของเราไปมากพอแล้ว ขอบคุณ Vannda คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฟังเพลงนี้แล้วมันสะเทือนใจฉันมาก ชีวิตของเราก็เหมือนลมพัดผ่านหัวใจเก่าๆของฉัน พวกเขาฆ่าทหารของฉัน และสุดท้ายก็มาทำลายหัวใจฉันอีก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฟังเพลงนี้แล้วเหมือนพี่ๆทุกคนไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เจ็บปวดใจเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอบคุณ Vannda ที่มีเพลงที่กินใจแบบนี้ ฉันรักประเทศกัมพูชามากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความตายเป็นเพียงอารมณ์หนึ่ง ความโศกเศร้าเป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง น้ำตาก็หลั่งออกมาอีก สงครามไม่ใช่สิ่งที่พวกเราเลือก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า แฮชแท็ก ขอให้กัมพูชาเป็นราชาของทรัพยากรชาติ แม้จะต้องแลกด้วยน้ำตา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทุกสิ่งที่ Vannda ทำ มันเติบโตอยู่ในความรู้สึกของฉัน เมื่อเราต้องเจ็บปวด พวกเราสูญเสียชีวิตของผู้คนไปมากมาย ดังนั้นเราต้องการสันติภาพ ขอบคุณสำหรับเพลงนี้ที่กระตุ้นความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ได้โปรดอย่าใช้ความรุนแรงอีกเลย และคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับเพลงนี้ Vannda ไม่ใช่แค่ผลงานศิลปะ แต่มันคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เพื่อรำลึกถึงชีวิตที่สูญเสียไปจากเหตุการณ์อันเจ็บปวด ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฟังแล้วหัวใจแทบแตก คิดถึงทหารกัมพูชา สิบหก นายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอความจริงใจต่อประชาชนชาวกัมพูชา พวกเราต้องเป็นหนึ่งเดียวเพื่อการพัฒนาของกัมพูชา คอมเมนต์ถัดไปนะคะ ขอบคุณท่านผู้แต่งเพลง ฉันขอแสดงความขอบคุณสำหรับเพลงนี้ มันเหมือนกับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับประชาชนกัมพูชา ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะ พี่น้องชาวกัมพูชาของฉันทุกคนต้องการสันติภาพ ต้องการความจริง และคอมเมนต์ต่อไปค่ะ ประเทศของฉัน ประชาชนของฉัน เป็นผู้ที่ถ่อมตนและอ่อนโยน แต่ทำไมเราต้องเผชิญกับเรื่องเศร้าแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่รู้จบ ไม่รู้หยุดเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เพลงนี้ทำให้ฉันร้องไห้ เราจะไม่มีวันลืมความโหดร้ายนั้น และคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ขอบคุณท่านผู้แต่งที่ถ่ายทอดความจริงของญาติพี่น้องชาวเขมร ท่านได้เผยให้เห็นประวัติศาสตร์ที่ยากจะจินตนาการ ขอบคุณสำหรับเพลงนี้ที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดใจอย่างมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ Vannda ปล่อยเพลงนี้เพื่อตอบคำถามโลก เหมือนเป็น diss track ถึงศัตรู สงสารประชาชนกัมพูชาที่ต้องเผชิญกับสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้ ประเทศกัมพูชาได้สูญเสียชีวิตไป สิบแปด คนจากสงคราม บางคนเสียใจแค่เพราะความสัมพันธ์ที่ดีหายไป แต่พวกเราชาวเขมรต้องสูญเสียชีวิตจริงๆ วันที่ สิบหก กรกฎาคม พวกเขาเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ และตอนนี้ก็มีคนเสียชีวิตอีก ชาวเขมรสมควรได้รับสันติภาพ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ วิจารณ์ ชาวเขมรคือชาติที่ยิ่งใหญ่ชาติหนึ่งที่มีคนต้องตายเพราะสงคราม เราต้องจดจำและระลึกถึงผู้เสียชีวิต อย่าให้ใครมาเอาสันติภาพของเราไปจากเรา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ใครที่เกิดเป็นชาวเขมรจะไม่ปกป้องแผ่นดินประชาชนและวัดวาอารามของพวกเราบ้างหรอ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เขาคือศิลปินที่แท้จริง พูดออกมาจากใจโดยไม่ทำร้ายใครเลย นอกจากสะท้อนความเจ็บปวดในหัวใจของพวกเรา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไทยอยากชนะ แต่กัมพูชาแค่อยากมีสันติภาพ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฟังเพลงนี้ไปน้ำตาไหลไป เพลงนี้มอบแด่ทหารที่สู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินประชาชนและวัดของเรา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกเราต้องการแค่สันติภาพ แต่พวกเขากลับใช้อำนาจกับพวกเรา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เข้มแข็งไว้นะ Vannda ให้โลกได้รู้เกี่ยวกับประชาชนชาวเขมร และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ฉันมีครอบครัวที่เป็นชาวญี่ปุ่น และฉันเกลียดสงครามและการกดขี่ในประเทศของฉัน ฉันหวังว่าโลกนี้จะได้ยินเสียงเล็กๆนี้
First of August, we will never.
เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์เพียงบางส่วนที่แอดได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมในคลิปนี้นะคะ จากคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดว่าเพลงใหม่ของ Vannda ไม่ได้เป็นแค่เพลง แต่มันคือเสียงของประชาชนที่ระบายทั้งความโศกเศร้า ความไม่พอใจ และแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ศิลปินคนหนึ่งสามารถปลุกสำนึกชาติ ทำให้คนทั้งประเทศได้ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องความสูญเสีย ความยุติธรรม และการมีสิทธิ์เป็นเจ้าของประเทศของตัวเอง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าบทเพลงจากศิลปินหนึ่งคนอาจไม่เปลี่ยนโลก แต่สามารถเปลี่ยนใจคนทั้งประเทศได้ และเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเพลงใหม่ของ Vannda กันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ